สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่องสไตล์พอดแคสต์ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับการเงินการลงทุนในรูปแบบต่างๆและในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องราวเกี่ยวกับหุ้นต่างๆว่ามีข่าวอะไรกันบ้างแต่ก่อนที่จะไปฟังกันนั้นรบกวนช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่านและถ้าพร้อมกันแล้วหยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจแล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ข่าวหุ้นที่เราจะคุยกันคือ OR หรือบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชน CEO ของ OR หม่อมหลวงปีกทองทองใหญ่ออกมาประกาศวิสัยทัศน์และแผนการขับเคลื่อนธุรกิจตั้งเป้าให้ OR เป็นศูนย์กลางน้ำมันในภูมิภาคทุ่มงบลงทุน 5 ปีจำนวน 60,000 ล้านบาท โดยจะขยายธุรกิจทั้งในส่วนของ Mobility และไลฟ์สไตล์รวมถึงเพิ่มสถานีชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าอีก 1,000 แห่ง นอกจากนี้ยังมองว่ากัมพูชาเป็นตลาดหลักของบริษัทขณะที่การขยายธุรกิจในเมียนมาถูกชะลอไว้ก่อนพร้อมตั้งเป้าทวงคืนส่วนแบ่งตลาดกลับไปที่ 38% หลังจากที่ตกลงมาอยู่ที่ 35% แล้วตัดสินใจปิดกิจการเท็กซัส ชิคเก้นและขายหุ้นในร้านอาหารข้าวอันเพื่อหยุดการขาดทุน หม่อมหลวงปีกทองเปิดเผยว่ามีหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงสมัครเป็น CEO ของ OR ทั้งที่มีประสบการณ์ในสายงานปิโตรเคมีและเศรษฐกิจมากกว่า 40 ปีคำตอบคือต้องการความท้าทายใหม่ๆและอยากช่วยพัฒนา OR ให้เป็นที่ยอมรับของนักลงทุนเพราะปัจจุบันนักลงทุนภายนอกกลุ่มปตท.ยังไม่มั่นใจในศักยภาพของบริษัทอีกทั้งเมื่อดูจากตลาดหุ้นแล้ว OR เติบโตน้อยมากซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องเร่งแก้ไข ในส่วนของแผนการดำเนินธุรกิจยังคงยึดมั่นในวิสัยทัศน์เติมเต็มโอกาสเพื่อทุกการเติบโตร่วมกันพร้อมเดินหน้าตามแผนลงทุน 5 ปีด้วยงบประมาณ 60,000 ล้านบาท โดยในปี 2568 จะใช้งบลงทุนเกือบ 20,000 ล้านบาทเน้นธุรกิจหลักได้แก่ Mobility ประมาณ 7,600 ล้านบาท ไลฟ์สไตล์ 7,300 ล้านบาท ตลาดต่างประเทศ 2,700 ล้านบาท และธุรกิจนวัตกรรมอีก 1,000 ล้านบาท OR ยังคงผลักดันให้ไทยเป็นศูนย์กลางน้ำมันของภูมิภาคเดินหน้าขยายธุรกิจในกัมพูชาเวียดนามลาวและเมียนมาแต่จะชะลอการลงทุนในเมียนมาไว้ก่อนเพราะยังมีความไม่แน่นอนสูงขณะที่กัมพูชายังเป็นตลาดสำคัญและถูกมองว่าเป็นบ้านหลังที่สองของ OR ในด้านเทคโนโลยีบริษัทจะใช้ Digitalization ขับเคลื่อนธุรกิจโดยเน้นการลงทุนอย่างระมัดระวังและคุ้มค่า คาดว่าในไตรมาสแรกของปี 2568 จะมีแผนที่ชัดเจนออกมา ปีนี้ OR ตั้งเป้าทวงคืนส่วนแบ่งตลาดน้ำมันกลับไปที่ 38% จากปัจจุบันที่อยู่ที่ 35% และคาดว่าจะเติบโตอีก 2-3% ให้สอดคล้องกับ GDP ของประเทศ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ 3% ที่ผ่านมาส่วนแบ่งตลาดของ OR ลดลงเนื่องจากมีคู่แข่งมากขึ้นโดยเฉพาะในธุรกิจโลจิสติกส์บริษัทจึงต้องพัฒนาระบบใหม่ๆและให้บริการที่ครอบคลุมทั้งน้ำมันและธุรกิจที่ไม่ใช่น้ำมันแม้จะเผชิญกระแสโจมตีในอดีตแต่เชื่อว่าหากประชาชนและภายในกลุ่มปตท.ให้การสนับสนุน OR ก็สามารถเติบโตได้เท่ากับ GDP ของประเทศแน่นอน OR ยังเดินหน้าปรับโครงสร้างธุรกิจโดยตัดสินใจปิดกิจการ Texas Chicken เมื่อสิ้นเดือนกันยายนปี 2567 และขายหุ้นในคออันด้วยมูลค่า 110 ล้านบาท เพื่อลดการขาดทุน สำหรับธุรกิจยานยนต์ไฟฟ้าแม้ ปตท.จะชะลอการลงทุนในโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้าแต่ OR ยังคงเดินหน้าขยายสถานีชาร์จโดยปีที่แล้วลงทุนไป 1,000 ล้านบาท และในปีนี้ตั้งงบไว้อีกไม่น้อยกว่า 1,000 ล้านบาท เพื่อเพิ่มสถานีชาร์จอีก 1,000 แห่งอย่างไรก็ตามหากยอดใช้รถยนต์ไฟฟ้าลดลงก็จะปรับลดจำนวนหัวชาร์จเหลือ 5,000 หัว OR ยังมีแผนลงทุนในธุรกิจสุขภาพและความเป็นอยู่โดยที่ผ่านมาได้ริเริ่มโครงการที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของชุมชนเช่นโครงการไทยเด็ดที่สนับสนุนเกษตรกรและวิสาหกิจชุมชนรวมถึงคาเฟ่อเมซอนฟอร์แชนส์ที่ช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางทางสังคมนอกจากนี้ยังติดตั้งโซลาร์รูฟในสถานีบริการน้ำมันเพื่อลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกโดยตั้งเป้าสู่ความเป็นกลางทางคาร์บอนในปี 2030 และ Net Zero ในปี 2050 ในแง่ของการใช้เทคโนโลยี OR เป็นบริษัทแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่นำระบบ SAP S4 HANA มาใช้ในอุตสาหกรรมน้ำมันและค้าปลีกพร้อมพัฒนา Control Tower Dashboard เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารธุรกิจโดยรวมแล้ว OR กำลังปรับตัวครั้งใหญ่ทั้งในแง่ของการลงทุนโครงสร้างธุรกิจและการใช้เทคโนโลยี เพื่อให้สามารถแข่งขันได้ในตลาดที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาของเราในวันนี้กันบ้างคะพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยค่ะทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะและในวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีค่ะ